Techsauce, sparking innovative thoughts. In-depth executive insight from leading companies on how to manage challenges of a rapidly changing world. This is Exec Insight.
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับอรนุช เลิศสุวรรณกิจ หรือมิหมีในรายการ Techsauce Podcast ค่ะ ตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะมีบางส่วนนะคะที่เปลี่ยนแปลงไปจากสถานการณ์บังคับอย่างจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นี้เอง พฤติกรรมอย่างเช่นการเดินทางนะ การซื้อสินค้านะคะ การเดินห้าง การสั่งอาหารเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปเป็นต้นนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ภาคธุรกิจเองก็ต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงไปของผู้บริโภคตามไปด้วยนะคะ คุณนนทวัฒน์พุ่มชูศรีค่ะ Country Managing Director แห่ง Accenture in Thailand จะมาอธิบายประเด็นสำคัญที่ธุรกิจควรทำความเข้าใจและออกแบบกลยุทธ์เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ไปพบกับท่านกันเลยค่ะ คือมีโอกาสได้เห็นได้ไปดู research ค่ะหลายๆตัวของทาง Accenture ที่มีอยู่บนเว็บไซต์ค่ะ เกี่ยวกับตัวเทรนด์ของผู้บริโภคนะคะ ว่ามีการปรับเปลี่ยนไปอย่างไร ซึ่งเทรนด์ที่ออกมาหลายๆอันเนี่ยก็จะเป็นในมุมของ context ในในรูปแบบของ global แล้วก็มีทั้งฝั่งของ Western แล้วก็ฝั่งของฝั่งเอเชียด้วยนะคะ ทีนี้อยากให้พี่เต้ยช่วยแชร์มุมมองของการเปลี่ยนแปลงค่ะ แล้วก็การ เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภคนิดนึงว่าในระดับ global เนี่ยทิศทางเปลี่ยนแปลงไปแบบไหน แล้วถ้ามาคุยกันใน context ของประเทศไทยค่ะ มีอะไรที่เห็นว่าเป็น significant ที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้างอาจจะยกตัวอย่างเป็นสักเคสสองเคสก็ได้นะคะ
ครับ เนื่องจากเรื่องของโควิดและสถานการณ์ที่เราเห็นผ่านมาในช่วง สองสาม เดือนนะครับผมว่าสิ่งที่เห็นค่อนข้างชัดเจนแน่นอนก็คือ priority ของ ผู้บริโภคนะครับ จะไม่ว่าจะทั่วโลกหรือในเมืองไทยเนี่ย เปลี่ยนไปนะครับในในทิศทางที่คล้ายๆกัน นะครับ คือเรื่องบางเรื่องซึ่งในอดีตอาจจะไม่ใช่ ประเด็นที่สำคัญ มากนักนะครับ แต่ว่าตอนนี้กลายเป็น top priority นะครับ ไม่จะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ safety ในเรื่องของ health ก็ตาม นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ priority ที่เปลี่ยนไปตรงนี้ นะครับ มันก็มันก็ drive ให้เกิด behavior นะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง behavior เหล่านั้นเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะหายไปเมื่อสถานการณ์นี้กลับมา คงไม่ใช่คำว่าสู่ปกตินะครับ แต่ใช้คำว่าสถานการณ์กลับมาดีขึ้นก็แล้วกัน นะครับ แต่ behavior หลายอย่างที่เราได้ปฏิบัติกันมามัน มันน่าจะอยู่ในในระยะยาวต่อเนื่องไปข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะ เห็นการเปลี่ยนแปลงได้ชัดนะครับซึ่งจริงๆทาง Accenture เราก็ทำ study มามากพอสมควรนะครับทาง global เองและใน region เองเนี่ยนะครับคิดว่ามันก็มีความใกล้เคียงกันนะครับในในทิศทางนะฮะโดยเฉพาะสิ่งที่เราเห็นว่า consumer เนี่ยตอนนี้ worry ที่สุด นะครับจริงๆภาพที่เห็นอาจจะไม่ได้ surprise นะครับก็คือสิ่งที่เขา concern มีสองเรื่องหลักก็คือเรื่องของ สุขภาพนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งแน่นอนก็คือเรื่องของสภาพเศรษฐกิจเอง นะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยจริงๆ Data ที่เห็นเนี่ยคนจะ concern เรื่องของ เศรษฐกิจมากกว่าสุขภาพไปแล้วด้วยซ้ำณวันนี้นะครับเนื่องจากสถานการณ์มันค่อยๆดีขึ้นเพราะฉะนั้นมองไปข้างหน้าเนี่ยคงเป็นเรื่องของเศรษฐกิจซึ่งจะเป็นตัวนำ นะครับ แต่ถ้าเกิดเราถอยกลับมาดูที่ <coughs> behavior ของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นจาก study ก็คือมันมีการเกิดขึ้น ของ ผู้บริโภค ที่ใช้คำว่า behavioral segment นะครับมี segment ใหม่ๆที่เกิดขึ้น นะครับซึ่งเล่าให้ฟังสั้นๆนะครับว่าเราเห็นอยู่ประมาณ สี่ห้า segment ที่เกิดขึ้น ชัดเจนนะครับจะมี segment ที่ worry สำหรับตัวเองเป็นหลักโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในกลุ่ม สูงอายุนะครับอายุห้าสิบกว่าขึ้นไปโดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นผู้ชายนะครับเราเห็น segment เนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับเราเห็น segment ที่เราเรียกว่าเป็น individualist นะครับก็คือมองตัวเองเนี่ยคิดว่า เขาเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกปลอดภัยแต่ worry ว่าคนอื่นจะทำให้เขาไม่ปลอดภัย นะครับซึ่งคนในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมี behavior ในการจับจ่ายใช้สอยที่ที่ที่แตกต่างเช่นการซื้อพวก personal hygiene product มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับมี segment ที่ คิดว่า ทุกอย่างมันโอเคนะครับสถานการณ์คนพูดมากกันไปเองนั้น behavior ก็จะไม่เปลี่ยนไปมากนัก นะครับมีคนซึ่งไม่ได้มองตัวเองเป็นหลักแต่ในกลุ่มที่เป็น activist แต่มองสภาพของ community สังคมช่วยเหลือสังคมยังไงนะครับช่วยเหลือคนอื่นยังไงช่วยเหลือเพื่อนบ้านยังไงนะครับคนเหล่านี้ก็จะมี behavior ในการจับจ่ายใช้สอยเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้เป็นเป็นภาพที่เราเห็นค่อนข้างจะชัดเจนในสถานการณ์ที่ผ่านมาครับ
ค่ะ ทีนี้หนึ่งในพฤติกรรมหนึ่งซึ่งเราน่าจะเห็นว่ามันเกิดขึ้น เรียกว่าก้าวกระโดดระดับหนึ่งค่ะ ก็คือฝั่งของ e-commerce ค่ะ เพราะว่าตอนช่วงที่เราถูกกักตัวเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็ออกไปไม่ได้ แล้วก็เลยต้องสั่งของออนไลน์อะนะคะ ซึ่งสั่งของออนไลน์พวกนี้ก็จะเป็นสินค้าผู้อุปโภคบริโภค เอ่อ เอฟ เอ็ม ซี จี ซึ่งซึ่งธรรมดาเราอาจจะไปเดินที่ซูเปอร์ แต่ว่าเราก็อาจจะไม่ได้ออกไป แล้วก็เลือกจะซื้อของผ่านออนไลน์ค่ะ ทีนี้พฤติกรรมของของคนที่ซื้อของเราเราคุยกันอีคอมเมิร์ซในแง่ของเป็นของของใช้แล้วกันนะคะ ของใช้ที่แบบ
ครับ
จำเป็นใช้ไม่ได้พูดถึงเรื่อง Luxury หรือว่าแฟชั่น
ครับ
แต่ว่าพอหลังเหตุการณ์โควิดนะคะ อีคอมเมิร์ซที่เป็นแบบเนี่ยของที่จำเป็นจะต้องใช้ทั้งหลายแหล่เนี่ย คือพฤติกรรมฝรั่งเนี่ยจากที่มีโอกาสได้สัมผัสก็คือช่วงวันอาทิตย์ก่อนหน้าเกิดโควิดเนี่ยเขาก็ปกติห้างมันจะไม่เขาไม่ค่อยไปไหนกันอยู่แล้ว ไม่ค่อยเที่ยวห้างค่ะ แต่ว่าคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเอ่อ weekend ไม่รู้จะทำอะไรก็จะไปเดินห้างกัน คิดว่าพอมาใน context ของคนไทยหลังจากเหตุการณ์โควิดปุ๊บเนี่ย คนยังจะเดินยังมีพฤติกรรมที่จะเดินห้างกันแล้วอีคอมเมิร์ซในมุมไหนที่มันมันจะบูมมากขึ้นไหมคะ
ครับ ผมว่าไอ้พฤติกรรมการเดินห้างเนี่ยนะครับ มันคงเปลี่ยนไปแน่นอนล่ะนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การ traffic ที่มาที่ e-commerce เนี่ยอันนี้มันมันแน่นอนนะครับผมว่ามันมากขึ้นแน่นอนทีนี้เราเห็น เทรนด์อะไรบ้าง นะครับนอกเหนือจากการ จับจ่ายใช้สอยในของที่จำเป็น นะครับ ผมว่าอันนี้เห็นชัดเจนก็คือว่าของที่ ใช้คำว่าฟุ่มเฟือยหรือว่าอาจจะยังไม่ได้จำเป็นใน personal needs ณจุดนี้เนี่ยนะ ก็จะเห็นความต้องการที่น้อยลงเพราะว่าผมคิดว่าคนก็ต้องระมัดระวัง ในเรื่องการใช้จ่ายมากขึ้นเนื่องจากความกังวลในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจ นะครับอันนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองเนี่ย เราเห็นเทรนด์นะครับทั่วโลกนะครับในเรื่องของการ buy local นะครับการซื้อ สินค้าหรือผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับจากใน community จากในพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยมากขึ้นเป็นการสนับสนุน community นะครับที่ผ่านมาแน่นอนละผมว่ามันก็มีปัญหาในเรื่องของ
ค่ะ
logistics ในในระดับ global scale ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้คนกลับมามอง local manufacturer นะฮะ local producer มากขึ้นแล้วก็เมื่อได้ทดลองของเหล่านั้นเนี่ยเทรนด์นี้มันจะ continue after COVID นะครับอันนี้สิ่งที่สองที่เราเห็น
ค่ะ
นะครับสามเนี่ยผมว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นสินค้าเช่นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวก ดี ไอ วาย นะครับ
อืม
ที่จะมาทำอะไรเองนะครับหลายหลายอย่างเนี่ยเราเห็นเราเห็นเทรนด์ของการ จับจ่ายใช้สอยในเรื่องนี้รวมทั้งในเมืองไทยเองด้วย นะครับ ยกตัวอย่างเช่นใกล้ตัวเองที่บ้านผมวันนี้เมื่อก่อนไม่เคยปลูกต้นไม้หรือทำอะไรใช้นี่การปลูกผักสวนครัวอะไรต่างๆในบ้านเนี่ยนะครับมันก็เห็นมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเทรนด์ที่เราเห็นว่ามันจะ
ค่ะ
continue หลังจากช่วงโควิดครับ
อืมค่ะเห็นตอนนี้ก็หลายๆคนก็มีเขาเรียกนะทักษะ ประกอบวิชาชีพ <laughs> ไม่ว่าจะทำอาหาร
ใช่ ทำนู่นทำนี่ใช่ไหมประเทศทำกับ
ทำนู่นทำนี่เก่งขึ้น
ปักเสื้อผ้าเย็บกับกระเป๋าอะไรผมเห็นหลายอย่างนะเพราะฉะนั้นในเทรนด์
ค่ะ
ดี ไอ วาย เราเห็นมันมาใช่ไหมครับ buy local มานะครับแล้วก็อย่างที่เรียนผมว่าของบางอย่างซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่ที่ฟุ่มเฟือยอะไรต่างๆก็ระมัดระวังเยอะเพราะว่าสภาพเศรษฐกิจนะฮะ
ค่ะ ก็ตอนนี้ใครๆก็กังวลแล้วก็เลือกที่จะถึงแม้จะมีเงินสดอยู่แต่ก็เลือกที่จะกำไว้ก่อน
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็เห็นคนที่เอ่ออีกอันหนึ่งที่เราเห็นก็คือคนที่ไม่เคยใช้ e-commerce มาก่อนก็เข้ามาใช้ใช่ไหมฮะโดยเฉพาะใน segment ที่อาจจะเป็นเอ่อยกตัวอย่างเช่นผู้สูงอายุเป็นต้นนะครับเมื่อได้ทดลองใช้
อืม ค่ะ
e-commerce แล้วก็ น่าจะรู้สึกว่ามันโอเคใช่ไหมฮะแล้วก็คงจะ continue นะครับที่จะใช้ e-commerce ต่อไปเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกอีกอีก behavior หนึ่งซึ่งมันจะ continue หลังจากโควิดครับ
ทีนี้เมื่อกี้จะเป็นพฤติกรรมผู้บริโภคค่ะแต่ว่าฝั่งของ คนที่ทำธุรกิจบ้างที่เดิมอาจจะเป็น brick and mortar นะคะเป็นกลุ่มพวกร้านค้าร้านค้าปลีกทั่วๆไปหรือว่าจะทำ product อะไรที่ยังเดิมยังไม่เคยแบบ เข้ามาสู่ distribution channel ที่มี e-commerce อยู่เลยเนี่ย ถ้ารายไหนที่เขาแบบปรับตัวขึ้นไปขายบนนั้นแล้วก็คงก็ก็อาจจะดีแต่ว่ารายที่ยังก่อนหน้านี้คือยังไม่เคยมาแล้วก็พอโควิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเร่งทำให้เขาเริ่มพยายามมองหาช่องทางในการ distribute ของใหม่ๆทีนี้องค์กรพวกนี้เนี่ย ทาง Accenture มีมีคำแนะนำอย่างไรบ้างให้กับ องค์กรที่เขายังเป็นแบบ traditional มากๆแล้วก็ ถ้าเขาจะจะปรับตัวเข้าสู่โลกของออนไลน์เนี่ยในแง่ของ e-commerce ก่อนนะคะเพราะว่ามันเป็น บี ทู ซี
ครับ
เขาควรเขาควรจะเริ่มต้นอย่างไรดีอะคะ
ผมว่าเอ่อหนึ่งนะฮะ เอ่อต้องเข้าใจว่าวันนี้วันนี้หน้าร้านเราเนี่ยเมื่อไปอยู่บนออนไลน์แล้วเนี่ยมันมันกำลังเปิด เอ่อ opportunity ขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งที่ต้องดูก็คือ ในเรื่องของ supply chain ทั้งหมด ใช่ไหมฮะว่าคุณสามารถที่จะรองรับหน้าร้านขนาดใหญ่ขนาดนี้เนี่ยจะรองรับได้ได้ยังไง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องของการ เอ่อการผลิตเองใช่ไหมฮะการจัดเก็บ inventory management ไปถึง logistics ต่างๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องกลับมาดูว่าเราพร้อมไหม นะฮะกับ กับ e-commerce นะครับการการเรื่องโลจิสติกส์โดยเฉพาะนะครับ ว่าการจัดส่งเพราะการการแข่งขันเนี่ยต้นทุนเนี่ยการจัดส่ง logistics cost ก็เป็น อันชิ้นใหญ่ๆอันหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นเรื่องที่ต้องคำนึงถึงนะครับสองก็คือ การแข่งขันนะครับเมื่อเราขึ้นไปแข่งขันในโลกของ e-commerce แล้วเนี่ย เราจะสร้าง differentiation อย่างไร นะฮะในตัว product ของเรานะฮะเราจะขายขายใคร นะฮะแล้วก็เราจะเอา product เราไป ไว้ที่ไหนนะครับอันนี้ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะแตกต่างไปเยอะนะครับเพราะว่าเมื่อเราเปิดตลาดขนาดกว้างเนี่ยคู่แข่งขันมันมันเปลี่ยนไปมันกลายเป็น
ค่ะ
global competition นะฮะสามก็คือเรื่องของ safety เรื่องของ security ทั้งหลาย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับการ transactions ที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์เนี่ยค่อนข้างมากตั้งแต่ marketplace ที่แต่ละ community สร้างขึ้นมาบน social network ไปจนถึง แพลตฟอร์มที่ค่อนข้างที่จะ mature แล้วนะครับเพราะนั้นไอไอไอแพลตฟอร์มใหม่ๆที่สร้างขึ้นมาเนี่ยผมว่าในในเราจะเห็นเรื่องของ fraud เรื่องอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ security เองนะครับแล้วก็ความพร้อมในการรองรับออนไลน์ transaction payment ทั้งหลาย นะฮะเรามีความพร้อมแค่ไหนนะครับอันนี้ก็คงต้องมองหา partner ที่จะช่วยเราในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นธนาคารเองหรือผู้ที่ให้บริการทางด้าน payment ทั้งหลายในการช่วยเรื่องพวกนี้ครับ
ค่ะเพราะตอนนี้ก็เริ่มเห็นธนาคารหลายรายก็ออกมาช่วยผู้ประกอบการไทยนะคะให้ให้ขึ้นมาอยู่บนแพลตฟอร์มได้
ใช่ผมว่ามันก็เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในใน ecosystem นะฮะเพราะว่าธนาคารเองเนี่ย ผมว่าสุดท้ายสิ่งที่เขาสิ่งที่เขา worry ก็คือเรื่องของเอ่อ เอ็น พี แอล ในภาคสุดท้ายเพราะฉะนั้นเขาก็คงต้องพยายามที่จะช่วย ลูกค้าของเขาเนี่ยให้ได้ดีที่สุดมันก็มันก็ถือว่า win-win
ค่ะ ทีนี้อันเมื่อกี้ก็จะเป็นในแง่ของ การขายแล้วนะคะ ทีนี้มาอีกอันนึงค่อนข้างสำคัญก็คือเรื่องของพวก customer service ค่ะพี่ คือเมื่อการแพร่ระบาดเนี่ยส่งให้ส่งผลให้พวกธุรกรรมทั้งหลายเนี่ยไม่สามารถดำเนินได้ตามปกตินะคะ ทีนี้ customer service เนี่ยจะมีบทบาทสำคัญอย่างมากนะคะเพื่อให้ประสบการณ์ที่ดีกับลูกค้านะคะ ทาง Accenture มีคำแนะนำอย่างไรเพื่อรักษาประสบการณ์ที่ดีกับลูกค้าทั้งในในรูปแบบของ โอ ทู โอ เลยค่ะ ออนไลน์ to offline นะคะ เพื่อให้ journey ตรงนี้เนี่ยของลูกค้าที่มีจุด touch point กับกับแบรนด์ของของ corporate นั้นๆเนี่ยสามารถที่จะ smooth ที่สุดค่ะ
ครับ สิ่งหนึ่งผมว่า fundamental เนอะก็คือว่า ช่วงนี้นะครับ เอ่อจะหกเดือนหรือสิบสองเดือนก็ตามช่วงนี้เนี่ยเรา treat ลูกค้าอย่างไรเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาจะ เป็น experience ที่เขาจะจดจำไปเป็นระยะเวลานานเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันเป็น moment ที่ผมว่าเราจะต้องสร้าง เอ่อเป็น experience ที่ดีให้กับลูกค้านะครับเอ่อเพราะว่าเรื่องเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องของ accessibility ใช่ไหมฮะว่าลูกค้า จะเข้าถึงเราได้อย่างไรนะฮะยากง่ายแค่ไหนนะฮะผมว่านั้นเรื่องสำคัญเพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราดูจาก data ที่เราเห็นเนี่ยนะครับสิ่งที่เป็น concern แรกๆของลูกค้าที่เข้ามาใช้พวก e-commerce ใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ เข้าถึงความช่วยเหลือ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับเราเราจะมี capacity เพียงพอแค่ไหนในการ รองรับตรงนี้นะครับข้อที่สองคือความสมบูรณ์ของข้อมูล นะฮะอันนี้มันเป็นมันเป็นงาน fulfillment ซึ่งค่อนข้างยากในการที่เราทำธุรกิจแบบออฟไลน์มาแล้วมาขึ้นมาออนไลน์เนี่ยความคาดหวังในโลกออนไลน์เนี่ย นะครับมันมัน มีความ มีความคาดหวังที่สูงในในเรื่องของ response time ในเรื่องของความเป็น real time ของข้อมูลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ fulfillment หลังบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่ สำคัญเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลแบบค่อนข้างที่จะรวดเร็วได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจว่าคนที่เพิ่งปรับตัวมาใหม่ๆนะครับอาจจะอยู่บน ระบบการบริหารจัดการแบบที่เป็นแมนนวลค่อนข้างเยอะ นะครับอันนี้ถ้าคิด อาจจะต้องเริ่มคิดมองแล้วล่ะว่าเราจะ พัฒนาตรงนี้ยังไงซึ่งแน่นอนเราไม่ได้พูดถึง investment ขนาดใหญ่หรืออะไรแต่ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยมีหลายอย่างที่เรา Technology ที่เราเข้าถึงที่จะช่วยการบริหารจัดการในการทำ fulfillment ได้ หลายๆอย่าง as a service ซึ่งซึ่งต้นทุนเนี่ย ผมคิดว่ามันก็อยู่ในวิสัยที่น่าจะยอมรับได้ในการที่จะให้ experience ที่ดีกับลูกค้าครับ
ค่ะเป็นอีกเรื่องสุดท้ายนะคะที่อยากให้ทางพี่เต้ยฝากเอาไว้ก็คือตอนนี้หนึ่งใน มีผู้ประกอบการหลายคนแหละก็พยายามเรียกว่าค้นหาความรู้ค่ะว่า เอ๊ะคนที่เขาพูดกันเรื่องของอย่างเรื่อง new normal หรือบางคนอาจจะบอกว่ามันไม่ได้ถึงกับ new normal หรอกแต่มันอาจจะมีบางส่วนที่มันเปลี่ยนไปแต่บางอันก็ยังเหมือนเดิม ทีเนี้ยเหตุการณ์วิกฤตครั้งนี้ยอมรับว่ามันไม่มีใครเอ่อสามารถคาดการณ์ได้เพราะว่ามัน มันไม่ได้เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะทำให้พฤติกรรมของคนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปทีนี้คีย์สำคัญที่สุดก็คือเราจะมีสัญญาณอะไรที่ทำให้ผู้ประกอบการเรามีเขาเรียกอะไรนะมี sense of urgency แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเข้าใจผู้บริโภคให้มากกับการที่เปลี่ยนแปลงไปครั้งนี้เพื่อที่จะให้ธุรกิจเขาเนี่ยสามารถที่จะรองรับให้ทันกับเทรนด์ที่มันเปลี่ยนไปนะคะ
ครับ อันนี้เป็นคำถามที่ดี เพราะว่า มันไม่มีใครมันไม่มันไม่มีใครที่ เอ่อรู้ for a fact ว่า new normal หมายความว่าอะไรแน่ เรารู้ว่ามันจะไม่เหมือนเดิม ใช่ไหมฮะ แต่ว่ามันเป็นมันเป็น definition ที่ว่ามันค่อนข้างที่จะ เอ่อไม่ได้ตายตัวนะครับเอ่อโดยเฉพาะเอ่อ สิ่งหนึ่งที่ผมผมคิดอยู่เสมอก็คือหนึ่งในบทเรียนที่เราเรียนรู้ครั้งนี้นะครับ คือ สิ่งที่เราคาดหวังไม่ถึงแบบนี้เนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้อีกเสมอ ไม่ใช่เพียงเพียงครั้งนี้เป็นครั้งนี้ครั้งเดียว นะฮะอันนี้มันเป็นเพียงแค่ wake up call ให้ไม่ว่าจะทั้งผู้บริโภคและผู้ประกอบการเห็นว่า สิ่งที่มัน disruptive ขนาดนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างอย่างรวดเร็ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ เราเราจะเข้าใจว่าผู้บริโภคต่อไปจะเป็นอย่างไรหรือ definition ของ new normal มันหมายความว่าอะไรแน่เนี่ย มันเป็นเรื่องของการที่เราต้อง keep connect กับลูกค้าของเรานะ stay connected กับ ข่าวสารที่มันเกิดขึ้น จริงๆอันนึงอันนี้มันเป็นหนึ่งในหนึ่งใน ผลของการ survey ที่เราเห็นนะครับ behavior หนึ่งในช่วงโควิดก็คือคนติดตามข่าวสารมากขึ้นกว่าเดิม และเป็น behavior ที่เราเขาจะ continue ที่จะทำ ต่อไปไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นการที่เรา stay connected กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นข่าวสารทั้งหลายนะฮะแล้วก็ stay connected กับกับลูกค้าของเรา นะอันนี้มันเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เรา define ได้ว่าเราควรจะต้องปรับตัวอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยช่องทางในการที่จะได้รับ feedback จากลูกค้าเนี่ยผมว่ามันสำคัญนะฮะซึ่งจริงๆมันไม่ได้เรื่องยาก เพราะว่าวันนี้ถ้าเราไปอยู่บน e-commerce platform เนี่ยการที่พยายามจะได้ feedback จากลูกค้าข้อมูล data ทั้งหลายที่เราได้เนี่ยนะถ้าเราพยายามนำมันมาใช้ประโยชน์เนี่ยมันจะช่วยให้เราพอที่จะเห็นภาพได้ว่า เทรนด์ของ consumer มันไปทางไหนครับ
ขอบพระคุณพี่เต้ยมากค่ะสำหรับการวิเคราะห์เรื่องของเทรนด์ผู้บริโภคนะคะเดี๋ยว
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
Techsauce, sparking innovative thoughts.